บายดีสบายดีทุกคนมื้อนี้มาพบกับซ่องน้องตุ๊กสาวชำเหนืออีกแล้วเนาะตุ๊กจะพาอูไปเลาะ ไปเลาะหาของป่าหรือว่าของแปลกๆอยู่ตลาดอยู่ตลาดชำเหนือเพื่อ มาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินสู่อูคำกิน ไปกันเลย เตอ
ขายเสร็จแล้วก็นวล
เครื่องซอน
มานวลฟันเห็นไก่อยู่บนนก
<laughs> ตาตอนนี้เฮาละมักก็เอ็ม
แล้วนึงอ่ะตื่นนอนตื่นนอนมาละคากอยู่เลย
แซ่บๆตัวนี้น่ะมักเฮงโอ
ชื่อจ้วยนะพ่อ
เอาไว้ตอนกลับมาก่อน นี่ตัวประพันธ์ ไปโอ เนาะ นอนหน่อยๆสิ เป็นตาเสียบ นี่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  ตัวเดียวอันนี้เอ็ม อันนี้ตัวตัวก็ผัวเหรอ
อันอันจานอันเขาเดยเกาะกองเขาเดยเกาะ
สองพัน
กองสองพัน
สามกองห้าพัน
เออ
เอากองนึงไปไปลอง
เอากองนึงเนาะ
เออเอากองนึงไปลอง
ไปดูแล้วล่ะเอามางา
เออ บ่เคย
นี่เราก็มาโซนอันของของภาคของตอนของเมืองชำเหนือ อูเจวเจ้าประหว่ำ
เมื่อเมื่อบ้านก่อนจังสิมาซื้ออันพ่อเน่ากับหนังเมื่อเนาะ เหม็นขับรถแท้
เบิ่งอาหาร นี่อันนี้
โซนของ
ใส่อัว อันนี้เป็นอัน ของตอดของฟ้าของเมืองชำเหนือเลย เออซื้อมะเขือบ่ไปเฮ็ดออลามหนูน่ะ ไปเบิ่งอันเลาะกันไหมเราจังซื้อ มะกะทัน
มากระทันภาษาไทยเอิ้นว่าพุทรา
พุทรา นี่มักใหม่ มักใหม่เมืองหนาวเขาจะประมาณนี้เลยเนาะ อู้น้ำอ้อย อู้
ไม้ช่วย
บ่
ของธรรมศาสตร์นะไม้
เออ
ได้ปนสั่งไหนน้ำสดไหนอันนี้
ว่า
อืม
น้ำอ้อย
ซอยบ่ ห้างเยอะนี่สิบห้างหน่อยหาพัน
เออ มักแหว ผักเทียม อืมเครื่องจักสาน
มะเขือขายหน่อยเด้อ
เพื่อที่ละพันน่ะลูก
คิดแล้วพัน
ขีดละพันเอาขีดหนึ่ง
โอ้โห
เอาขีดละพันเอาหาขีด เอาประมาณสองพันก็ได้ละอู
อันเลย เก็บเอามือ เอามือจะสองพันดอก
เอาเถอะได้ประมาณสองพันเอาไปซื้อออลามเอาหน่วยอ่อนๆหนึ่ง อันนี้มาอันเด้อบ่
บักเดือ
อะไรมังหว่า
มังว่า
เออมังหว่า
โอ้ยบักเดือว่ะ
อะไร
บ่แม่นมักเดือว่ะ
บ่มักเรือมังหว่า
เอ็ม
บักหว่า
มังว่าเขาไปเฮ็ดให้กิน
จำเจ้าอด
จับจะอด
ออลานอโหลดอลาน
โอ้
อันนี้มันเท่าเดิมนี่
ผักชี
นั่นน่ะมัดสองพัน
โอ้มาเอาบ่อัน
ว่าว่ะ
ที่ธรรมศาสตร์ครับ
ว่าผักชีธรรมศาสตร์เหรอจุเอฟมาแต่กระเด้อ
โกยอ่ะ สุโกย
อยู่ซบก้อยไปทางเด้อ
ไปจังลงมาจังเมืองเชียงคอนี่
ว่า
เออ
โอ้
เมืองละเมืองเชียงคอแต่ว่าอยู่บ้านเชียงโกย
โอ้เออ
ลูกกันเมื่อเมื่อหอดเมืองยังสิบแปดลักเมื่อจังหวัดเมือง
อู้ไกลแล้วบ่
เออ
เออเออ
ไกลสเบาเมื่อสิบสองลักเมืองสเบาตั้งห้างเมืองอะไรเขาเมืองสเบาเอ้ยเขาเมืองเก่าเชียงคอ
อ่ะลูกซบลูกพุ่นมา
พูดมาเก่าสิบหกลัก
โอ้
บ้านไหนมาวันนี้
ไกลแท้
ทางเมืองโซนอ่ะบ่ได้แม่น
บ่บ่ไปจังลงมานี่ลงจังเวียงไส้นี่
เออ
จังนั้นอืม
มาขายจากมือเหรอ
มามื้อนี้หรอก
มามื้อนี้
คืนมื้อค่ำกินแรงแล้วเราออกมาแต่บ้านมาหวัดนี่สิบเอ็ดโมง
แม่เอารถเดินมา
นอยู่นี่รถมารถเฮามา
รถไหนโอ้
นอนอยู่คนใดเลยว่ะ
นอนอยู่ตลาดนี่แคมอันนี้เนาะรถก็เต็มเครื่องฉันนอนไหล
หนาวอ่ะนอน
หนาวก็เอาผ้ามาลุ้นเลยเอาผ้ามา รถก็เต็มเครื่องนอนไหลเนาะเจ้ามาเขาเปิดประตูจังเอาเขามาไหล
เออขอบใจเนอะ
เลยเลยเลย
ไปละอีกบ่ระวัง
แถว มันขายดอก แถวขายเด็กเลย
เอากันเด้อมา อ๋อ
ทานปอก
ไปซื้อญี่ปุ่น
กินนี่แซ่บเลยแต่ปอกนี่โอ้สดใส พอแล้วเนาะ
อืมได้ยังกินได้ ได้ได้กินได้
ได้นอได้ผักอย่างบุ
ผักกะสะ
ผักกะสะ ได้มะเขือ
ฮะ พันกิบ นี่เด้ กินขนมปะ เอารถออกมาแล้ว นี่แกงหน่อขมเฮ็ดแกงหน่อขมใส่เห็ดให้อูคำกิน นี่ก็ปิ้งปลานี่ก็ อ้อลามหนูแต่ว่าตุกเป็นคนเฮ็ดแต่ว่าตุกบ่กิน
อืม
ให้อูคำเป็นคนซีม นี่ผักซุปผักสัง ซีมไหม ผักสังแซ่บบ่
ครับ
อืมข้าวไก่น้อยฮ้อนๆมาเด้อกินข้าวเด้อ
อืมจุบปักสั่ง
ได้กินข้าวสองคนเพราะพ่อพ่อกับแม่บ่อยู่
อืม
อืมอาหารแปลกอีกแล้วเนาะผักสังมื้อใดก็ซุปผักมื้อใดก็ซุปผักเว้ย <laughs> แกงหน่อใส่เห็ดอืม
อืมอืมของโปรดอูเลยเนาะเนี่ย
หน่อขม
บ่ได้ขมทุกคนแซ่บคุยเจียวเนาะเจ็บแถว
ยังแซ่บคือเก่า <laughs> กินพาอูกินข้าวแล้ว เพราะว่าอันคลิปกินบ่ได้บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งแต่ว่าจะไปถ่ายอันไปเบิ่งอยู่ในอันคลิปอูคำเนาะเพราะว่าอันให้อูคำเป็นคนถ่ายว้าย <laughs> แปะอ๋อ
เออ
<laughs> คลิปนี้ก็ลากันไปส่ำนี้เนาะเพราะว่าอันฝากกดไลค์กดติดตามช่องของสาวซำเหนือกับสาวหลองซานเด้อบ๊าย
ซำเหนือ บ๊ายบาย